กราบสวัสดีสมาชิก เอฟ ซี มวยหูนนท์เมืองเพชรทุกท่านนะครับกราบสวัสดีสมาชิก เอฟ ซี วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่เจ็ดนะครับนะมีนาเจ็ดมีนาหกหกนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็วันนี้ก็มีมวยนะครับจัดที่เวทีรังสิตนะครับศึกอ่า เพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองนะครับนะก็จัดถ่ายทอดสดรอบแรกก็ช่อง ทู ฟอร์ ยู นะครับช่อง ทู ฟอร์ ยู รอบแรกนะครับแล้วก็รอบสองไทยเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับสำหรับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับผมก็จะมาให้มวยรักมวยชอบนะครับตัวที่ผมคัดสรรนะครับนะฝากสมาชิก เอฟ ซี เอาไว้ลุ้นเอาไว้เชียร์นะครับนะตัวที่ชอบตัวที่ใช่นะครับนะตัวที่น่าลงทุนเล่นนะครับให้สมาชิกเอาไปลุ้นเอาไปเชียร์กันนะครับก่อนที่เราจะไปลุ้นไปเชียร์นะครับสมาชิกก็อย่าลืมนะครับนะกดติดตามกดแชร์นะครับใครที่พบคลิปใครที่เห็นคลิปนี้อยู่กดแชร์ด้วยกดติดตามให้ด้วยท่านจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปดีๆที่ผมให้นะครับเอาไว้ลุ้นไว้เชียร์นะครับใครที่เป็น เอฟ ซี ผมที่ชอบในตัวผมนะครับส่วน ช่องทางนะครับก่อนที่เราจะไปนี่ก็ขอฝากด้วยนะครับหนึ่งช่องทางนะครับใครที่สนใจนะครับอยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมอยากที่เขาจะเข้ากลุ่มมวยเด็ดเข้ากลุ่มกลุ่มฟังราคา ราคาต่อรองทางกลุ่มไลน์นะครับนะภาคโดยผมเองนะครับมวยหูนนท์เมืองเพชรพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมจะภาคพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์สี่วันนะครับก็อย่าลืมนะครับแอดนะครับนะมีแอดนำหน้ามีตัวแอดนำหน้าแล้วก็ เอ็น โอ เอ็น เอ็ม พี ห้าห้า ก็อย่าลืมนะครับทักทายเข้ามาคุยกับผมได้นะครับแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้นะครับแล้วก็ตัวช่วยมวยตู้นะครับมวยหูนนท์เมืองเพชรนะครับก็ยินดีให้บริการนะครับภาคพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับมีรายเดือนรายรายเดือนรายวันนะครับรายสัปดาห์นะครับนะมีครบวงจรใครที่สนใจก็อย่าลืม ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า หก แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง นะครับเป็นเบอร์กลางติดต่อผมนะครับใครอยากคุยหรือว่าใครอยากจะแอดไลน์เข้ามาก็มาคุยกันได้นะครับอ่าเบอร์เบอร์กลางผมก็ ศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า หก แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง นะครับมาถึงถึงถึงเวลาที่เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันแล้วนะครับนะได้เวลาวิเคราะห์วิจารณ์กันแล้วผมจะทำคลิปไม่เกินห้านาทีนะครับ อ่าตัว ตัวชอบตัวแรกนะครับที่ผมคัดสรรมาให้นะเป็นคู่ที่สองรอบรอบแรกเลยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง ทู ฟอร์ ยู คู่ที่สองนะครับยอดธงไทยไฟเตอร์มวยไทยนะครับหรือว่าจิตอาสาบางแก้วมวยพัทลุงซ้อมจิตอาสาบางแก้วเป็นมวยเข่าเจอเข่าเลยสาดแข้งปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงหน้าเสือดีพบกับเจ้าเพชรน้องโฟนสิทธิ์ซอนุ้ยนะครับนะเป็นมวยสุรินทร์ซ้อมอยู่ที่นออนุวัฒน์ยิมนะครับมวยคู่นี้นะครับผมชอบหน้าเสือนะครับออกไปที่ยอดธงไทยไฟเตอร์มวยไทยมองว่าได้เปรียบหน้าเสือได้เปรียบรูปร่างช่วงชก นะเห็นว่าไฟนี้นี่ได้เปรียบหน้าเสือแล้วก็รูปร่างช่วงชกนี่ได้ใหญ่ได้ลอยกว่านะครับนะ รูปร่างช่วงชกนี่ได้ใหญ่ได้ลอยกว่านะครับเจ้ายอดธงไทยนะครับดูสูงดูลอยกว่านิดนึงนะครับผมผมชอบไปที่ยอดธงไทยจะชนะเพชรน้องโฟนส่วนคู่สองนะครับ ส่วนคู่ที่สองนี่เป็นอ่าคู่ที่สามของการถ่ายทอดเลยนะครับเชน นะครับนะเชน นะครับเพชรนาคานะครับแดงนี่เจ้าเชนเพชรนาคาส่วนเจ้าน้ำเงินนี่เอกมงคลนออนุวัฒน์ยิมเชนมาหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดลดจุดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้าลดจุดห้าน้ำเงินมาหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดแปดลดจุดแปดนะครับผมคู่นี้นะครับผมอาเชนเพชรนาคาเนี่ยนะครับอ่าเป็นมวย มวยซ้อมอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะ เป็นมวยซ้อมอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์น่าจะมีทีมน่าจะอยู่ในทีมงานเดียวกันของอ่า ไอ้เจ้าทีมงาน อ่าเพชรนาคาซ้อมที่เพชรนาคานะเป็นมวยกาฬสินธุ์นะครับเป็นมวยกาฬสินธุ์ซ้อมอยู่ที่เพชรนาคานะครับน่าจะดูในเครือในค่ายเดียวกันในเครือเดียวกันกับไอ้เจ้าเฉียบขาดนะครับมาซ้อมอุตรดิตถ์นะครับซ้อมอยู่ที่อุตรดิตถ์เชนเพชรนาคานะครับหรือว่าเจ้าเพชรศรีนินนะครับผม อ่าคู่นี้นะครับเชนนี่เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเลยไล่แขนมีลูกขวางหน้าปั้มตีนะครับนะปั้มตีต่อยแรงได้เวทนะครับเข้าก่อนออกตัวได้คู่นี้แล้วก็ไออ่ามุมน้ำเงินนี่เอกมงคลนออนุวัฒน์ยิมมวยสารคามมาซ้อมอยู่ที่นออนุวัฒน์ยิมเป็นมวยขวาสูงยาวฝีมือครบเครื่องปั้มตีไล่แขนไม่ล่วงไม่หล่นก่อนไปปลายมีลุ้นนะครับคู่นี้นะครับ อ่ารูปร่างช่วงชกเนี่ยไอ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 เอกมงคลเนี่ยจะได้ใหญ่ได้ลอยกว่านะครับผมคู่นี้นะครับก็ซื้อนะครับซื้อระยะนะซื้อการยืนระยะช่วงนี้เอกมงคลนี่ก็ถือว่าต่อยไว้ในสามสามไฟสี่ไฟนี่ถือว่าฟอร์มสดเลยแต่เจ้าเชนนี่แพ้มานะแพ้เจ้าเพชรนิรันดร์มาคู่นี้ก็ซื้อหมัดนะครับนะผมชอบไปที่เอกมงคลเนาะอนุวัฒน์ยิมถ้าไม่ล่วงไม่หล่นผมมองว่าเกมปลายเกมยืดเกมยาวดีกว่านะครับคู่นี้ก็ชอบไปที่เอกมงคลเนาะอนุวัฒน์ยิมสองตัวฝากไว้ลุ้นไว้เชียร์นะครับอ่าเพชรอ่ายอดธงไทยยอดธงไทยแล้วก็เอกมงคลฝากไว้ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ